สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ หนูนาจะมาสอนอาติด ที่ติดผ้าคลุมขนนกฟุ้งฟิ้งมากเลยนะคะ นี่ค่ะ จะติดอันนี้กันนะคะ นะคะ อุปกรณ์ที่การในการติดก็ไม่ยากเลยค่ะ ไม่ยุ่งยากอะไรเลย นี่ค่ะ เข็มมุดนะคะ ค่ะ มาดูวิธีการติดกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เอามาแปะไว้ที่ผ้าคลุมนะคะ ผ้าคลุมก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจตำแหน่งไหนอะไรเงี้ย คือเราก็เลื่อนได้นะคะ แล้วแต่คนชอบ แล้วแต่คนถนัดนะคะ ว่าจะให้อยู่ตรงไหน ส่วนกลางบริเวณของหัว หรือว่าจะเป็นส่วนข้างนะคะ หรือว่าจะเป็นส่วนนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้นะคะ หนูนาชอบฝั่งนี้ เพราะว่าเป็นข้างที่ว่าหนูนาเนี่ยชอบถ่ายรูปหันข้างอย่างเงี้ยค่ะ จะดูดีมากนะคะ แล้วก็วันนี้หนูนาจะมาติดหันข้างๆอย่างเงี้ยนะคะ อืม จะดูแบบสวยอะค่ะ ใครที่แบบว่าถนัดแบบถ่ายรูปข้างไหนหรือว่าอะไรเงี้ย ก็หันไปข้างนั้นได้เลยนะคะ มันจะทำให้ขนนกของเราเนี่ยฟุ้งฟิ้ง มันจะทำให้เราเนี่ยสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เอาเข็มมุดมาค่ะ นี่ค่ะ วิธีการติดนะคะ ใช้เข็มมุดปักลงไปนะคะ แล้วก็นิด นะคะ ระวังด้วยนะคะ ระวังว่ามันจะโดน ศีรษะเรานะคะ ศีรษะจะทะลุเอา นะคะ นี่ค่ะ ติดแค่ อันหนึ่งสองอันนะคะ ถ้าเกิดว่าอันเนี้ย มันออกมานิดนึงก็ ติดไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ค่ะ ง่ายมากนะคะ นะคะ แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ